ข้อ Repair I O equipment เนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปที่ Satellite Station แต่ทรายลองไป Satellite Station ที่ริกอยู่แล้วมันทำไม่ได้อะค่ะ ไม่เห็นตัวของของ Quest นะคะ ดังนั้นก็จะแนะนำให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้แทนนะคะ เป็นที่อยู่ใกล้ๆกับเมือง Craggy Cliff ที่มันจะอยู่บนเขาอะค่ะ เวลามาแล้วก็เข้ามาที่ชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะเห็นจอคอมแบบนี้นะคะ แล้วมันจะเป็นแบบจอดำๆอะค่ะ ก็เข้าไปกด Interact มันน่าจะเป็นของ Quest ที่เพื่อนๆกำลังตามหาอยู่ ที่นี่จะมี สาม อัน เราจะต้องทำทั้งหมด สาม อันนะคะ อ่ะ อันนี้อันที่สองนะคะ จะเป็นอันที่อยู่ชั้นล่างเหมือนกัน เข้าไปกด Interact ค่ะ เสร็จแล้วอันต่อมาเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่ชั้นล่างแล้ว เราจะต้องขึ้นบันไดไป แล้วก็ดูตรงมุมห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นอันสุดท้ายที่เรากำลังหาอยู่ค่ะ ทรายคิดว่าตอน Quest เข้าแล้วอาจจะมีทุก Satellite Station นั่นแหละค่ะ ลองไปเดินดูหาไอ้เจ้าของชิ้นนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าข้อมูลอันนี้มันผิดยังไงเดี๋ยวทรายจะมาลบคลิปแล้วก็ทำใหม่ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed ที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆซื้อของทรายก็จะได้ค่าขนม หรือถ้าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยทรายไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ